สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุบูสุขคนครับพี่น้องครับ หลังจากที่ได้เบิ่งคลิปเมียมันอัดลงไปอันมื้อเช้านี้ ว่าจะได้ของขวัญ จากผัวคนว่าจะให้ผัวซื้อของขวัญปีใหม่ให้ จักได้เอาไหนเงินก็ยินอยู่กับมันก็ซื้อเอาตัวเงินเจ้าของก็มีอยู่อ่ะ บ่ยอมครับบอกว่าจะได้ก็ซื้อให้ว่าซั่นโอ้ ผู้หญิงเป็นจังซี่สุคนอยู่บ่พี่น้องเออสร้างจากโรงงานเดียวกันอยู่ที่ โอ้นายสาดเนาะ อ่ะลงไปครับพี่น้องครับไป ไปเบิ่งก่อนนะ อันนี้ก็ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะมาเสื้อไผ่เพิ่นเนี่ย เสื้อไผ่ว่าถือใจบ่เออ เงินกับเงินอยู่บัญชีเพิ่นก็เบิดบ่อยาก อย่างไรยังก็ซื้อเอาเป็นหยังยังไม่อยากมูอยู่ ก็ว่าเนาะซื้อเอาใจเมีย แล้วเฮาจะไปทั่ว คอนเสิร์ตอยู่ ไปไล่มือ ต้องเอาใจเขาไว้เด้ เดี๋ยวเขาจะบ่ให้ไปนะ เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์เมียวันนี้ ของขวัญวันปีใหม่นี่สำหรับเจ๊รินทร์ จะเป็นอะไรนะขอติดตามไปเอื้อนมาเหมือนกันนะ ไปไปนำเพิ่น ไม่ใช่ล่ะ เรียน อันนี้ ซื้อของขวัญมาให้ไปเบิ้ง
ของขวัญอะไร
ฮะ ใช่ไหม
อืม
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เงินเงิน อยู่บัญชีเพิ่นเบิด เงินจะมาคุ้มเอาของขวัญน้ำผัวอยู่
<laughs> กินขนมปังนะ
ใช่ช่วงหลังอ่ะ
ฉันก็อยากจะให้เธอซื้อให้ฉันเข้าใจหรือเปล่า
ฮะ
ฉันก็อยากจะให้เธอซื้อให้ฉันเมื่อกี้ฉันเห็นเธอแวบๆอยู่ตรงนู้นน่ะ
อยู่ที่ใหม่
อ๋อเธอซื้อที่ให้ฉันเหรอ
แม่น
อืมขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณเสี่ยปุ๊มากเลยซื้อที่เป็นชื่อใครอะ
ซื้อ ซื้อเมีย
<laughs>
อ่ะในเวลานะครับพี่น้องเสื้อไผ่ของขวัญวันปีใหม่ให้กับเจ๊รินทร์นะครับอ่าเพิ่นจังเลยของขวัญจากผัวเพิ่นว่ามันก็สิดีใจแห้ง
พี่ตีแท้เธอไม่เคยเธอไม่เคยซื้ออะไรให้ฉันเลยนะ
เพราะว่า เอาเงินก็มีอยู่ นี่มันซี่จากนั้นก็ซื้อเอาตัว
ความรู้สึกมันบ่คือกันนะคะลินนี่ฝากบอกผู้หญิงทุกคนนะเอาผู้ชายทุกคนเด้ออย่าสิคิดแต่ว่านี่ผัวนี่เอาเงินไปให้เมียให้เมียนะให้เมียซื้อเอามันบ่แมน
อ่า เออ
อันนี้มันขึ้นกับอยู่ความรู้สึกว่าเขาห่วงเราเขาคิดถึงเราเขานึกถึงเขาอยากเซอร์ไพรส์
อืม
เอออยากเห็นเขาเป็นคนสำคัญอยากให้เขาดีใจอยากให้เขามีความสุขยังสิได้ความรู้สึกกันนะ
โอ้เสื้อไผ่
ที่ซื้อแต่ลูกอมให้ก็ดีใจได้เอาบอกซื้อๆซะแต่ว่าตอนนี้ก็อยากได้ท้อง
เตี้ย
<laughs> ไอ้อย่างแพงๆหน่อยแพงๆนะ
แจกเสือเอาตัวเขาจะมีเงินซื้อบ่เงิน
<laughs>
เก็บเบิดสุบาทสุสตังค์ยังไม่เฮาซื้อให้อยู่
ไม่ลิ้น
มันเป็นอย่างนี้เบิดทุกคนมาผู้หญิงอะ
ลิ้นอ่ะเป็นคนบริหารเงินฉันบริหารเงินเข้าใจไหมฉันบริหารไหน
นะ คักมาแน่แท้
ของที่เธอจะมาเซอร์ไพรส์ฉัน
ฮะ เหลือเวลาแล้วพี่น้อง ของขวัญ อ่าปีใหม่
อืม
นะให้เจ๊รินทร์เพิ่นเสื้อไผ่เพิ่นไปซื้อมามาสอนคำใส นะมาเบิ่งพี่น้องป้องปลายว่ามันคืออะไร
อืม
รับรองว่าถูกใจแน่นอน
อ่าฮะ
หนึ่งสองสาม
ไหน
แทนแทนนี่ อ่ะ ฮึบนี่
โอ้
นี่เถื่อเอา
โอ้ย
ตำบักฮุง
ไงเธอเนี่ยเอา
ตำลงไปตำแมงที่ได้สิบหน่วยรวดว่างไว้มาท่านแล้วอยู่
ป้า ด พอดีละ
ซื้อครบก็แล้วย่างสากพี่น้อง
อันอันนี้เหรอที่เธออยากจะให้ฉันเนี่ย
เอา เมื่อกินแต่ตำบักฮุงที่ล่ะ ซื้อไว้ยกไปผมไปตำน้ำมูผมเอิญคนมากินบ้านๆตำครกเดียว และที่สำคัญนะครับ ให้ตำแบบสบายๆ
ป้าดมันหนักมาใหญ่แท้เหรอ
แทนแทนแท
ป้า
น นี่คือ
ด
แสดงว่านักเอาว่างตรงนี้
ในในเออเออก็ดีเหมือนกันนะ
นี่นี่
อันอันนี้สยามเอาใส่สากเดียว
ไอ้จากเออ
โอ้โห
ไอ้คนก็จะไปถ่ายคลิปตำหูกลางทุ่งกับสีเลย
ขอบคุณ
เออถึงใจวะ
มาจากบาทเนี่ย
ฮะ
มาจากบาทเนี่ย
อันนี้เบิร์ดนี่ชุดนี่พันหนึ่ง
พันหนึ่งเดียว
เออแถมน้ำแถมน้ำมันหนึ่ง
นี่นี่คือสิ่งที่เธออยากจะให้ฉัน
เอ้ยเมียเมียมากินตำหุงเนาะ
อ๋อที่อยู่ด้วยกันมายี่สิบสามยี่สิบสี่ปีเนี่ยคือมอบสิ่งนี้ให้
เออ แต่ของแพงนี่พวกทองพวกยังกระสือเอาเองพวกมีเงินซื้อ
อ๋อนะคะขอบคุณเสี่ยปุ๊มากนะที่หูใจนะคะ
อืม อืม
อยู่ร่วมกันมานี่แล้วหูใจลิ้นมากแล้วก็เลยซื้อคกว่าให้ลิ้นนะ
ยังประเดี๋ยวอีกแพ็คนึงอยู่ เขาไปไหวแล้วมันเหม็น
แต่ที่เว่ากันจริงๆนะลิ้นกินส้มตำทุกมืออีหลีนะคะหลังๆมานี่จะห่างหน่อยนึงเพราะว่าลิ้นเป็นกรดไหลย้อน
เออ
โอ้ก็แตกแล้ว
มันก็แตก นี่แหละมันแข็ง
โอ้ยแตกแล้วนี่
แตกก็ตำได้อยู่
ไม่แตกตอนไหนเนี่ยเธอไปเปลี่ยนเขาเลยนะ
เราไปเปลี่ยนสิ
ร้านไหนอ่ะ
ร้านเดียวร้านที่ซื้อน้ำเลย
โอ้ นี่แตกแล้วแม่ค่ะบ่ได้เด้อนี่เด้อ
เราไปเปลี่ยนเรายังไม่ใช้
เอาจังใดก็ขอบคุณเสี่ยปุ๊หลายๆนะคะเพราะว่าสิเป็นอีหยังกันก็ขอบคุณที่ ถ้าบ่ทวงก็บ่ให้ดอกพี่น้อง
ของขวัญปีใหม่พี่น้อง
ถ้าบ่บอกก็บ่ให้บ่ซื่อๆซะ
บ่หัวผู้อื่นเขาอาจจะซื้อซื้อรถซื้อทองให้เมียเออแต่ว่าบ่มีเงินมีเงินอยู่ซ้ำนี่ก็ซื้อซ้ำนี่นะเห็นว่าเมียมักตำหุงก็จะซื้อโคกด้วยเนาะเออ หุงมะเขือเทศบางหน้าก็ซื้อเอาเองต้องบอกพริกอ่ะ
ฉันซื้อมาอยู่เมื่อเช้าเดี๋ยว
เอออ่ะเอาไปตำ
เอาบักฮุงตัวบักใหญ่
สู่ทีมงานเพิ่นกิน
พามัน
ตำหมดโคกนี่กินหมดบ้านได้แก่
ไม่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 ฉันเอาไปไอ้ขายงานนั่นไหม
นั่นยัง
งานอะไรอ่ะที่เธอจะต่อยมวยอ่ะ
นั่น อืมคล้ายๆรถ
เออนะคะพอดีเลยอ่ะทำมาหากินให้เสี่ยปุ๊เป็นผู้สับปักฮุงนะคะนี่ก็จะเป็นผู้ตำนะคะมาเลยเอานี่คือบ่
เออ
ตึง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 แล้วก็ไปควงควงสากฟรึบ
ใจคนข้างกันเนาะ ฮะ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเซอร์ไพรส์เจ๊รินนะครับของขวัญวันปีใหม่นะครับ
อ่าฮะ โอ้โห
ซื้อให้เมีย ให้เมียไปตำซูมูเพิ่นกินอ่า
เออถ่ายรูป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 เอ้า อันนั้นนะ
นะสำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเดินทางกลับบ้านไปหาผู้เฒ่าผู้แก่หาลูกหาหลาน เดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีชีวิตพี่น้องสาธุ
อ่าร่ำรวยร่ำรวยเย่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 ไปยกไป
โอ้ สื่อให้ก็ไม่ยากเยอะ นักยังเหรอ ไม่ไม่อยากมีแม่ใส่อยู่ มันเดี๋ยวไม่ยากตัวนี้ ไม่ทราบโอ้โหโอ้โหแปลก ไม่ได้แม่ได้ตัว ทำไงเนี่ย